งานครูนั้นจัดเป็นงานสำคัญ เพราะเท่ากับการสร้างคนให้เป็นคนที่สมบูรณ์ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิต วิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร วันที่ 23 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2536
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุทธิการแสงศศิธร ครูโรงเรียนบ้านดงเมือง ดงเมืองวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ค่ะ ตลอดระยะเวลา 12 ปี 4 เดือนที่ดิฉันได้ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอน ดิฉันได้มุ่งมั่นที่จะจัดการเรียนการสอนดนตรีนาฏศิลป์ โดยใช้ทฤษฎี เทคนิค และนวัตกรรม ผสมผสานกับสื่อนวัตกรรมสมัยใหม่ บูรณาการผ่านกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ค่ะ
ด้วยความตระหนักในหน้าที่ของครู ดิฉันได้ศึกษาวิเคราะห์นักเรียนรายบุคคล พบว่านักเรียนส่วนใหญ่มาจากครอบครัวหย่าร้าง ขาดการดูแลเอาใจใส่ ส่งผลให้นักเรียนขาดความอบอุ่น จนนำไปสู่การไม่ตั้งใจเรียน เกเร มีพฤติกรรมเป็นเด็กหลังห้อง
ดิฉันนำกิจกรรมดนตรีนาฏศิลป์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สนุกและผ่อนคลาย สามารถสร้างสุนทรียภาพ นำมาบูรณาการใช้กับสื่อเทคโนโลยีสมัยใหม่
ด้วยหลักการที่ยึดมั่น คือจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ผู้เรียนทุกคนจะได้รับการพัฒนาด้วยรูปแบบการพัฒนาจิตอาสา ผ่านกิจกรรมดนตรีนาฏศิลป์ กระบวนการพัฒนาเมล็ดพันธุ์ความดีสู่วิถีจิตอาสา ภูมิใจในเอกลักษณ์ความเป็นไทยประกอบด้วย 1. มุ่งมั่นสร้างศรัทธา คือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุด ทำให้เกิดอุดมการณ์ในการทำงาน 2. การพัฒนาการแสดงนาฏศิลป์สู่ชุมชน การให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง การทำงานด้วยจิตอาสา ร่วมเป็นวิทยากรกับชุมชนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน สร้างเจตคติที่ดีให้กับผู้เรียน 3. พร้อมใจร่วมทำงาน โดยผ่านกระบวนการ DDUC Model ปัจจัยสู่ความสำเร็จ 4. การประสานความร่วมมือชุมชน ในการจัดกิจกรรมร่วมกันเช่น งานประเพณีต่างๆ กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมอนุรักษ์ธรรมชาติ และศิลปวัฒนธรรม กิจกรรมส่งเสริมดนตรีพื้นบ้าน ติดตามผลอย่างต่อเนื่อง ทั้งผู้เรียนที่กำลังศึกษา และผู้เรียนที่สำเร็จการศึกษา การสร้างโอกาสในการศึกษาต่อ พัฒนาผู้เรียนตามแนวทางพหุปัญญา ผ่านภาคีเครือข่าย จากการดำเนินการส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการประเมินกิจกรรม พัฒนาผู้เรียนกำหนด100% และสร้างคุณลักษณะของผู้เรียน วิถีจิตอาสาดังนี้ 1. ด้านความสามารถนาฏศิลป์ การเล่นดนตรีพื้นเมืองอีสาน ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ระดับชาติ 2. ด้านคุณธรรมจริยธรรม ได้รับรางวัลดีเด่น ระดับชาติ โครงงานคุณธรรมทำดีถวายในหลวง ปีที่ 15 3. ด้านความรับผิดชอบ ผู้เรียนมีความสามัคคีและทำงานเป็นทีม ลดปัญหาติดเกม มีจิตอาสา 4. ด้านทักษะอาชีพ การทำเครื่องประดับเพื่อใช้ในการแสดง การจำหน่ายหารายได้ การยอมรับคือภาพสะท้อนความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่สวยงาม งานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ฝึกทักษะอาชีพ งานพิธีพุทธาภิเษกรูปเหมือนหลวงพ่อพระไสย การร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์ นาฏศิลป์สู่ชุมชนเช่น แห่เทียนพรรษา แข่งเรือยาว งานเกษียณ งานฌาปนกิจศพ เป็นต้น การประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆอย่างมากมาย
ผลงานของศิษย์ส่งผลสำเร็จสู่ครู
รางวัลศิษย์เก่าวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ดีเด่น ด้านวิชาการ รางวัลครูผู้รับผิดชอบ นักเรียนเข้าร่วมแข่งขันโครงงานคุณธรรม ทำดีถวายในหลวงระดับดีเด่น ระดับชาติ รางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ได้รับคัดเลือกเป็นสุดยอด 129 สุดยอดการจัดการเรียนรู้ เผยแพร่การจัดการเรียนรู้ Active Learning ระดับชาติ ได้รับคัดเลือกผู้มีผลงานการจัดการเรียนรู้ Active Learning ที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างที่ดี
คุณครูคือแม่ของหนู หนูรักแม่ครูมากค่ะ
หนูรักคุณครูมากค่ะ ขอบคุณนะคะที่คุณครูให้โอกาสหนู
ขอบคุณคุณครูที่มอบโอกาสและอนาคตที่ดีให้หนูค่ะ หนูรักคุณครูค่ะ
แต่พอมาเข้าโรงเรียนดงเมืองวิทยารู้สึกว่าความเปลี่ยนแปลงของเขาแตกต่างจากเมื่อก่อนนี้มาก รู้จักความรับผิดชอบ เป็นคนกล้าแสดงออก และก็เป็นคนที่รักเพื่อนฝูง และที่สำคัญเขารักคุณครูบาอาจารย์ และขอขอบคุณคุณครูการนะคะ ที่ยังรักและก็เอาใจใส่เขาดีมาก ขอบคุณมากค่ะ
นาฏศิลป์คือเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ครูจึงต้องร่วมกันสร้างอัตลักษณ์ให้กับผู้เรียน ฝึกให้ผู้เรียนมีจิตอาสาผ่านกิจกรรมดนตรีนาฏศิลป์ บูรณาการเข้าร่วมกับกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ เราจะไม่ทิ้งนักเรียนหลังห้องค่ะ โดยใช้หลักการที่ว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพื่อที่จะให้ผู้เรียนทุกคนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มความสามารถ เต็มศักยภาพค่ะ การพัฒนาเมล็ดพันธุ์ความดีสู่วิถีจิตอาสา นักเรียนและครูร่วมกันสร้างสรรค์ ปลูกฝังอนุรักษ์สืบสานและต่อยอด ส่งต่อคุณค่าทางวัฒนธรรมไทยจากรุ่นสู่รุ่น สร้างรากเหง้าความเป็นไทยให้เข้มแข็ง ให้ศิลปวัฒนธรรมไทยอยู่คู่สังคมไทยทุกยุคทุกสมัยค่ะ